ครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผม ทริปวันนี้นะครับก็จะมา รีวิวนะครับอุปกรณ์ไร้สายนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นรีโมทนะครับของแอร์นะครับใช้กับแอร์มิตซูบิชินะครับผม ตัวนี้นะครับไม่ใช่ของแท้นะครับบอกตรงๆกันไปเลยนะครับตัวนี้เป็นของเทียบใช้แต่ว่าใช้งานกันได้นะครับผม ตัวนี้นะครับราคาอันละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับหนึ่งร้อยหกสิบ บาท ค่าจัดส่งแบบโอนเงินหกสิบ บาทนะครับค่าจัดส่งแบบเก็บปลายทางแปดสิบ บาทนะครับก็สนใจก็ทักแชทกันมาได้นะครับผมที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ สี่ สาม หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง หนึ่ง นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า สี่ ห้า ห้า นะครับผมตัวนี้ เราทำการ test ใส่ถ่าน test ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับผม test ทดสอบก่อนส่งให้ลูกค้านะครับผมสนใจก็ทักแชทกันมาได้เลยนะครับอันละหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับค่าจัดส่งโอนเงินหกสิบค่าจัดส่งแบบเก็บปลายทางแปดสิบนะครับสนใจก็ทักกันมาได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณครับ